ทำไมกระสุนมันเฉี่ยวมาทางกูตลอดเลยวะ ไม่มีตีนอกใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึง reload ก่อน ฝั่งไหนดิ ไปหนึ่ง
ไหวทิพย์ โดนตายเลย
เฮ้ยโดน
โดน สวย
โคตรใกล้
ต่อมาผมคนหนึ่ง ตัวนัดหนึ่ง สวยราคาตัวท้าย
ราคาทิพย์อยู่หน้าบ้านทิพย์แล้วโดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัดยิงหน่อยสวย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ฝั่งนู้นไม่ต้องปล่อย
ตาย
เดี๋ยวยิงล่อให้
ตายแล้ว
ปล่อยตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
พี่เห็นฝั่งโน้นยิงกันละ ตายหนึ่ง ฝั่งนู้นนะเข้าล็อกเบไปแล้ว
เข้าล็อกไปแล้ว
มีสองที่สองที่